ทุกคนครับคลิปนี้นะฮะอาจจะละเอียดอ่อนนิดนึงนะนะครับอาจจะละเอียดอ่อนนิดนึงแต่ผมจะพยายามระมัดระวัง อย่างเต็มที่นะเพื่อเป็นการไม่ให้เป็นการหมิ่นซ้ำหรือหมิ่นเพิ่มนะฮะและผมจะขออนุญาตถามไปถึงน้องไอซ์รัชนกด้วยนะที่เป็นเจ้าของโพสต์นะครับทุกคนครับเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี่นะฮะน้องไอซ์รัชนกได้โพสต์ที่ Twitter นะฮะสมัยนั้นยังเป็น Twitter ยังไม่ได้เปลี่ยนเป็น X นะฮะน้องไอซ์โพสต์รูปเขาเรียกอะไรผมก็ราชาศัพท์ไม่ค่อยเป็นนะฮะเมรุมาศหรือเปล่าเป็น เมรุนะฮะผมก็ขอโทษนะถ้าใช้ไม่เป็นนะฮะ น้องไอซ์โพสต์ตั้งแต่รัชกาลที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปด ที่เก้านะฮะน้องไอซ์บอกว่าเป็นประเพณีที่ดีงามทำให้ได้เห็นสถาปัตยกรรมอันวิจิตร ควรค่าแก่การรักษาสืบไปให้คนไทยได้ชื่นชมศิลปะขั้นสูงของคนในราชวงศ์อยากเห็นอะไรแบบนี้เกิดขึ้นอีกบ่อยๆค่านี่เห็นไหม โอ้อันนี้บอกเลยว่า ทุกคนครับผมขอโทษจริงๆที่ผมต้องอ่านซ้ำนะครับผม เพื่อเป็นการตั้งคำถามไปถึงน้องไอซ์เนี่ย น้องไอซ์เจตนาอะไรฮะทำไมถึงมองว่า ประเพณีแบบนี้มันเป็นประเพณีที่ดีงามและอยากเห็นบ่อยๆไม่ต้องเป็นเจ้าไม่ต้องเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ขอแค่เป็นเพื่อนเราเนี่ยเป็นเพื่อนเราเนี่ยถ้ามันมีงานลักษณะแบบเนี้ยน้องไอซ์อยากให้เห็นอยากให้เกิดบ่อยๆเหรอครับอันนี้ผมถามนะผมจะไม่โยงไปถึงว่ามันผิดหรือไม่ผิดนะผมจะไม่บอกว่าผิดหรือว่าผิดหนึ่งหนึ่งสองหรือผิดอะไรผมจะไม่โยงไปประเภทนั้นเพราะว่าอันนี้เท่าที่ทราบผมไม่เห็นมีใครเอาไปแจ้งแล้วก็ไม่น้องไอซ์ไม่ได้โดนคดีเรื่องนี้แต่ผมจะถามเรื่องคำว่าสมควรหรือไม่สมควรเนี่ยนะฮะอันนี้คือ ถ้าจะพูดกันแบบภาษาชาวบ้านขออนุญาตนะขออนุญาตผมใช้ราชาศัพท์ไม่เป็นนะผมใช้ราชาศัพท์ไม่เป็นผมต้องพูดว่าอันนี้คือคืองานศพอะฮะ ตั้งแต่รัชกาลที่ห้าที่หก ที่แปดที่เก้า ซึ่งเป็นเป็นรูป อ่าเขาเรียกอะไร ผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันด้วยความที่เราไม่ได้ เป็นนักราชาศัพท์นะฮะผมถามเลยมันควรหรือเปล่าที่เราอยากเห็นบ่อยๆรักษาสืบไปเราก็ทำตามประเพณีอยู่แล้วแต่เราไม่อยากให้เกิดบ่อยๆแน่นอนฮะเราไม่อยากให้เกิดอันนี้คือปุถุชนทั่วไปนะเราไม่อยากให้เกิดแน่นอนแน่นอนมันหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่เราไม่อยากให้เกิดฮะแต่น้องไอ้บอกว่าอยากเห็นอะไรแบบนี้เกิดขึ้นอีกบ่อยๆเนี่ยมันคืออะไรฮะนี่ผมถามน้องไอ้นะ ผมถามน้องไอ้นะ ผมถามเลยน้องไอ้จะปฏิเสธก็ได้ว่าโพสต์เนี้ยน้องไอ้ไม่ได้โพสต์ไม่ได้เขียนแต่ผมเชื่อว่าเขาสืบได้เขารู้ได้เขาเห็นได้เขา อันนี้ผมรู้สึกว่ามันมีคนไปไปส่งไปอะไรอยู่นะแต่ผมไม่รู้ว่าเขาดำเนินอะไรไปถึงไหนแต่ผมอ่ะจะไม่พูดเรื่องคดีและการผมจะถามและเรื่องความสมควรหรือไม่สมควรเนี่ยว่าน้องไอซ์เนี่ยมีเจตนาอะไรณห้วงเวลานั้นณห้วงเวลานั้นน่ะน้องไอซ์มีเจตนาอะไรนะฮะทุกคนผมผมขออนุญาตจริงๆนะผมไม่ได้มีเจตนาที่จะมาเผยแพร่ซ้ำหรือว่ามาหมิ่นซ้ำหรืออะไรนะครับผมแค่อยากจะถามให้ชัดเจนเพราะว่าน้องไอซ์เคยปฏิเสธไง ถามน้องๆด้อมส้มด้วยว่าสมควรหรือไม่ถ้าเป็นงานแบบเนี้ยถ้าเป็นเพื่อนเราก็ได้ไม่ต้องเป็นพ่อไม่ต้องเป็นแม่ก็ได้เป็นเพื่อนเราเนี่ยเป็นเพื่อนรักกันเนี่ยเป็นเพื่อนเนี่ยน้องๆด้อมส้มอยากให้เกิดงาน สีขาวดำแบบเนี้ยบ่อยหรือไม่ผมถามเลยอันนี้ ด้วยความเคารพนะฮะ ตอบได้ตอบฮะตอบไม่ได้ก็ไม่เป็นไรฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับทุกคนจริงๆผมก็ชอบส้มนะผมชอบกินส้มมาก นะฮะผมไม่ได้รังเกียจส้มนะผมก็กินนะฮะแต่อันไหนที่มันไม่อร่อยหรือว่าอันไหนที่มันสายพันธุ์ไหนที่มันไม่ดีไม่อะไรผมก็ไม่กินนะแต่ส่วนใหญ่แล้วผมจะกินสายพันธุ์ไทยนะฮะพันธุ์น้ำผึ้งที่เขาเอามาทำเป็นน้ำส้มนะฮะซึ่งเราเกิดมาพ่อแม่เราซื้อมาให้กินจากตลาดนัดเนี่ยก็เป็นส้มสายพันธุ์ไทยนะฮะสายพันธุ์นอกสายพันธุ์อะไรผมไม่กินนะฮะอ่ะ คลิปจะยาวยาวแล้วเนี่ย นึกว่าจะไม่ยาวแต่มันก็ยาวอยู่ดีอ่ะทุกคน คิดยังไงกับคลิปนี้คิดยังไงกับโพสต์ของน้องไอซ์นี้ฝากคอมเมนต์ด้วยนะฮะว่าเหมาะหรือไม่เหมาะสมควรหรือไม่สมควรทำไมน้องไอซ์มีความคิดอยากให้เกิดงานลักษณะแบบนี้บ่อยๆฮะ
ว่าไงครับสามย่านผม พิธา ลิ้มเจริญรัตน์กลับมาแล้วครับพี่น้อง การชักชวนให้ทุกท่านเลือกหมายเลข สี่สิบหก ส่งนายกเพชรเข้าทำเนียบรัฐบาล จับมือกับผมเดินไปข้างหน้าด้วยกัน ทำให้การเมืองเป็นเรื่องสนุกไม่ได้มีแต่ความทุกข์อย่างที่เขาพยายามอยากจะให้เป็นอยู่นะตอนนี้ได้ไหมครับพี่น้อง คราวที่แล้วพี่น้องประชาชนกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั่วประเทศไทยเทคะแนนให้กับพวกเราอดีตพรรคก้าวไกล สิบสี่ ล้านเสียงมาเป็นอันดับหนึ่งทิ้งอันดับสอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขาไม่ยอมให้เราบริหารเพื่อพี่น้องประชาชนครับพี่น้องครั้งนี้พี่น้องจะยอมหรือไม่ยอม เราต้องไม่ยอมอีก
โอ้โหอันนี้ไม่ได้นะฮะอันนี้ไม่ได้ปล่อยผ่านไม่ได้เลยคุณพิธาครับไม่มีใครไม่ยอมฮะทุกคนอยากให้เป็นแม้กระทั่งคนที่เลือกและคนไม่เลือกเขาอยากให้คุณเป็นเขาอยากให้คุณเป็นด้วยซ้ำไปแต่คุณไม่เป็นฮะคุณจำไม่ได้เหรอครับว่าทำไมคุณถึงไม่ได้เป็นคุณดื้อด้านดื้อดึงจะไปหนึ่งหนึ่งสองอย่างเดียวเลยคุณยอมทิ้งนโยบายสองร้อยเก้าสิบเก้าและคุณจะไปเอาอันเดียวนโยบายที่คุณหาเสียงไว้คุณบอกว่าคุณทำไม่ได้คุณไปประชุมอะไรมาคุณบอกว่าถ้าคุณทำไม่ได้คนแก่ สามพัน คนพิการติดเตียง สามพัน คุณบอกว่าคุณทำไม่ได้คุณจะไปหนึ่งหนึ่งสองอย่างเดียวฮะผมจำได้ว่าสีหน้าคุณเครียดมากตอนนั้นคุณอยากเป็นนายกแต่ผมไม่รู้ว่าใครชักใยอยู่เบื้องหลังหรือว่าสั่งคุณอยู่เบื้องหลังอะไรก็ตามผมไม่รู้แต่ผมรู้สึกว่ามีคนพยายามให้คุณอ่ะไปหนึ่งหนึ่งสอง ไปหนึ่งหนึ่งสองอย่างเดียวเลยจนกระทั่งไม่มีใครยกให้คุณเพราะว่าเขากลัวคุกนะไม่มีใครกล้ายกฮะสวงสวเขาบอกว่าถ้าคุณถอยหนึ่งหนึ่งสองนะฮะรวมทั้งพรรคภูมิใจไทยด้วยคุณชาดาผมจำได้หมดเลยเขาจะยกมือให้คุณถ้าคุณถอยหนึ่งหนึ่งสองครับคุณพิธาไม่มีใครบอกว่าไม่อยากให้คุณเป็นนะไม่มีใครบอกว่าไม่อยากให้คุณบริหารประเทศนะรวมทั้งพรรคก้าวไกลหรือพรรคประชาชนในปัจจุบันเนี่ยมีโอกาสที่จะเข้าไปบริหารหลายกระทรวงมากมีโอกาสที่จะเข้าไปเป็นฝ่ายบริหารแต่ไม่เอาฮะไม่กล้าฮะไม่กล้าที่จะเป็นฮะคุณพิธาครับอย่าบิดเบือนผมเชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยแม้จะเลือกคุณก็ตามแต่พวกเขาไม่ได้โง่เขาไม่ได้กินหญ้าประชาชนไม่ได้กินหญ้าครับคุณพิธาประชาชนไม่ได้กินหญ้าผมย้ำอีกครั้งหนึ่งเลยเขารู้ฮะเขารู้แล้วไอ้ที่มานั่งฟังคุณหน้าสลอนอยู่นั่นน่ะคนคนไทยกี่เปอร์เซ็นต์พม่ากี่เปอร์เซ็นต์เอาอย่างนี้ดีกว่าอย่าวาทกรรมเดิมๆมันอาจจะสมชื่อกับที่คนตั้งชื่อให้คุณนะว่าพิธาพินอคคิโออ่ะอย่าโกหกคนอย่าโกหกประชาชนแบบตาเห็นเห็นเนี่ยคุณจำไม่ได้จริงๆเหรอครับหรือว่าคุณไปกินอะไรมาคุณไปกินยาลบมลทินอะไรเหมือนในละครเมืองลับแลหรือเปล่าเขาอยากให้คุณเป็นผมเนี่ยก็ลุ้นให้คุณเป็นแม้ผมจะไม่ได้เลือกก็ตาม อยากให้พรรคก้าวไกลเป็นด้วยซ้ำไปจะได้ลองดูไงแต่พวกคุณไม่เอาพวกคุณจะไปหนึ่งหนึ่งสองอย่างเดียวเลยพวกคุณจะไปหนึ่งหนึ่งสองอย่างเดียวอันนี้ปล่อยผ่านไม่ได้จริงๆทุกคนครับทุกคนคิดเห็นยังไงกับที่คุณพิธาบอกว่าเขาเลือกมาตั้งสิบสี่ล้านเสียงแต่เขาไม่อยากให้เราเข้าไปบริหารเนี่ยทุกคนคิดเห็นยังไงคิดเห็นยังไงกับคอมกับการปราศัยของคุณพิธาเมื่อวานคอมเมนต์เลยฮะคุณพิธาครับขออนุญาตนะฮะขออนุญาตอย่าบิดเบือนนะฮะอย่าบิดเบือนอย่าโกหกตัวเองอย่าโกหกคนอื่นนะฮะเราควรเคารพตัวเองและเคารพผู้อื่นด้วย